นี่นี่ จืดเห็นข่าวช่วงนี้กำลังเดือดเรื่องเลือกตั้งกันเลย หลายคนคงเห็นป้ายหาเสียงเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ปะแต่ถามจริง รู้จักสสดีแค่ไหน เขามีอำนาจทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจืดเล่าให้ฟัง เอาแบบตรงไปตรงมานะ สสเนี่ยคือผู้แทนของประชาชน ประชาชนเลือกเข้ามาเพื่อไปทำงานในสภา หน้าที่หลักๆ อย่างแรกคือ ออกกฎหมาย จะเสนอร่างกฎหมายใหม่ แก้กฎหมายเดิม หรือยกเลิกกฎหมายที่ไม่เหมาะสมก็ทำได้ ทั้งหมดต้องผ่านกระบวนการพิจารณาในสภา อย่างที่สอง ตรวจสอบรัฐบาล สสมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี อภิปรายไม่ไว้วางใจ เรียกหน่วยงานมาชี้แจง พูดง่ายๆ คือ คอยเช็คว่าใช้อำนาจถูกต้องไหม ใช้เงินภาษีโปร่งใสหรือเปล่า
Wow.
อย่างที่ สาม พิจารณางบประมาณประเทศ เงินภาษีของพวกเราทั้งนั้น จะเอาไปสร้างถนน โรงพยาบาล หรือทำโครงการอะไร สสต้องช่วยกลั่นกรอง แล้วที่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ สสมันเกี่ยวยังไง สสมีอำนาจเสนอแก้รัฐธรรมนูญ ย้ำเลยนะ แค่เสนอ สุดท้ายต้องผ่านกระบวนการโหวต มีทั้งเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยตามเสียงข้างมากในสภา สรุปง่ายๆ คือ สสไม่ใช่ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่เป็นนกลไกตามระบอบประชาธิปไตย เอาเสียงประชาชนเข้าไปตัดสินใจในระบบ ทีนี้ก็รู้แล้วนะ ว่าสสคือใคร มีหน้าที่อะไร มีอำนาจแค่ไหน ก่อนเลือกตั้ง ลองคิดให้ดีว่าอยากฝากอนาคตประเทศไว้กับใคร ครั้งหน้าถ้ามีความรู้ดีๆ เดี๋ยวจืดจะมาเล่าให้ฟังอีก กดติดตามไว้ครับ